สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้กุหลาบแดงแห่งสิชลจะพาเพื่อนมาแต่งบอนสี ต้นนี้กันนะคะแต่งยังไงให้เขาสวยนะคะมาดูกันว่า ทำอย่างไรแล้วปลูกยังไงให้ได้ขนาดนี้นะคะบอนสีต้นนี้จะเป็นบอนสีกวักโพธิ์ทองนะคะเพื่อนๆบอนสีตัวนี้เป็นบอนสีมงคลนะคะใครปลูกไว้นะคะเป็นมงคลมากๆเลยกวักโพเงินกวักโพทองนะคะถ้ามีนะคะจะดีมากๆเดี๋ยวกุหลาบแดงจะตัดแต่งต้นนี้ให้ดูและวิธีบำรุงให้เขาสวยใบสีสด เป็นแบบ นี้ค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะสีจะสวยมากๆเลยและวิธีการที่จะทำให้เขามีสีแบบนี้แล้วก็สวยแบบนี้นะคะเดี๋ยวไปดูกันเลยว่ากุหลาบแดงทำอย่างไรค่ะ และนี่ค่ะเพื่อนๆถ้าปล่อยแบบนี้นะคะเขาจะไม่สวยนะคะสิ่งสำคัญเรามาตัดแต่งกันก่อนนะคะเพื่อนๆเนี่ยตัดให้หมดเลยนะคะ ใบที่หนอนกินหรือสูงๆแบบนี้นะคะเพื่อน ไม่ต้องกลัวนะคะ เราตัดต่อไปเลยค่ะ นี่ ถ้าทุกคนอยากได้บอนสีที่สวยนะคะไม่ต้องกลัวว่าเขาจะไม่แตกใบนะคะเพื่อนตัดแต่งแบบนี้เลยนะคะ แต่งให้หมดนะคะนี่ ใบแบบนี้เอาออกให้หมด อันไหนที่ไม่สวย เราต้องการที่จะให้เขาเป็นพุ่มนะคะแต่ว่าไม่ต้องการให้เขา ใบยาวขนาดนี้เราตัดออกให้หมด นะคะ เพื่อนๆไม่ต้องกลัวว่าเดี๋ยวจะบอนของเราจะไม่สวยนะคะถ้าเราทำแบบนี้จะออกมาสวยมากๆเนี่ยกุหลาบแดงจะตัดให้หมดเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่ให้เหลือแต่แบบนี้เลยนะคะเนี่ยเป็นไปได้นะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เราจะเอาใบที่เก่าๆเหล่านี้นะคะเพราะว่าถ้าไว้แบบนี้เนี่ยถ้าปลูกใส่แบบนี้นะคะเพื่อนนี่จะไม่สวยนะคะ เราสามารถที่จะตัดให้เขา สั้นแล้วก็เป็นพุ่มที่ออกมาสวย กบกระถางนะคะจะสวยมากๆเพราะฉะนั้นแบบนี้เราไม่เอานะคะเราจะไว้แค่ต่ำๆเนี่ยค่ะ กุหลาบแดงก็จะตัดให้หมดเลยนะคะเพื่อน เนี่ยค่ะ เราก็จะตัดแต่งใบเก่าๆนะคะออกให้หมด เพื่อนๆแต่งไปเลยนะคะ เนี่ย นี่ค่ะใบไม่สวยเราออกให้หมดเลย ตัดเหมือนเป็นหัวโกรนไปเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ จะเหลือประมาณนี้อันนี้ก็เราก็ไม่เอาเพราะว่า เขาไม่เป็นพุ่มที่สวยนะคะเพราะฉะนั้นเหมือนเราตัดผมนะคะแต่งบอนสี กวักโพธิ์ทองแบบนี้นะคะแต่งแบบนี้ให้สวยนะ นี่ค่ะเราจะเอาออกให้หมดเลย นะคะ และนะคะ เมื่อเราได้แบบนี้นะคะเพื่อนๆนี่สูงๆแบบนี้นะคะ ตัดออกไปนะคะแล้วเขาจะเหลือที่ นี่ค่ะเหมือนตัดผมนะคะเพื่อน กล้าตัดไหมคะถ้าเพื่อนๆกล้าตัดเพื่อนๆจะได้บอนสีที่สวยมากๆเลย นี่ค่ะ เราจะตัดเขาให้หมดเลยนะคะ นี่ค่ะ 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 นะคะ พอเราตัดแบบนี้นะคะเพื่อนอันนี้สำหรับกวักโพธิ์ทองนะคะ กวักโพธิ์ทองนะคะถ้าอยากให้สวยลองทำดูนะคะเพื่อน นี่ค่ะ ตัดให้หมดเลยแล้วเนี่ยที่ตัดออกไปก็จะเหลือประมาณนี้นะคะเนี่ยเป็นรอมเลยนะคะ เพราะเราไม่ต้องการให้เขาขึ้นสูงนะคะเราต้องการให้เขากบกระมังแบบนี้จะสวยมากๆนะคะเหมือนดอกบัว นะคะถ้าเราทำแบบนี้นะคะเสร็จแล้วนะคะเพื่อน วิธีการนะคะพอเราแต่งแบบนี้เสร็จเรียบร้อย ทีนี้ เราจะทำการบำรุงบอนสีของเราให้เขามีใบมีหน่อออกมาใหม่นะคะแล้วก็เป็นพุ่มนะคะ ด้วยเทคนิคง่ายๆนะคะ อันนี้มันยังสูงนะคะเพราะว่าเราต้องการให้เขา แตกหลอดใหม่ออกมาเลยนะคะ นี่ค่ะ ได้แล้วนะคะทีนี้นะคะเพื่อน ทีนี้นะคะเดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปว่าทำอย่างไรให้ออกมาสวยนะคะ หลังจากนั้นนะคะเพื่อนๆหาดินมานะคะจะเป็นดินตรงไหนก็ได้ที่เพื่อนมีอยู่นะคะเพื่อน แล้วนำขี้เถ้าถ่านตัวนี้นะคะขี้เถ้าถ่านที่เพื่อนๆมีอยู่ในบ้านในเรือนนี้แหละค่ะหรือที่เตาเผาขยะก็ได้นะคะ เพื่อนๆก็นำมาสักประมาณ1กำมือก็ได้นะคะหรือ1ช้อนแบบนี้นะคะ เนี่ยเรากะปริมาณเราเอาก็ได้นะคะเพื่อน ใส่แค่ ดินเก่าๆของเราเนี่ยบางที มันไม่มีแร่ธาตุบางอย่างนะคะ แล้วก็นำมาผสมเข้าแบบนี้นะคะ จากนั้นเพื่อนๆก็นำแร่ธาตุตัวนี้นะคะ แร่ธาตุตัวนี้นะคะจะปรับสภาพได้ดีมากๆเลยนะคะ อันนี้ เนี่ยค่ะเราก็กำมาสัก1กำมือก็ได้นะคะ เนี่ยประมาณนี้นะคะเพื่อน แล้วก็โรยไปแบบนี้นะคะ อันนี้ตัวนี้จะเป็นตัวปรับสภาพดินนะคะ ตัวนี้จะไม่มีขายตามท้องตลาดนะคะนอกจากสั่งกุหลาบแดงนะคะเพื่อนๆว่าเพราะว่ากุหลาบแดงเนี่ยจะเป็นตัวแทนแล้วก็ สั่งมาใช้อยู่นะคะ แล้วก็นำมาทำแบบนี้ได้ผลดีมากๆเพราะฉะนั้นเมื่อเรานำมาผสมเข้ากันแบบนี้เสร็จก็อย่าลืมที่จะเอานำผงชูรสมาสัก1ช้อนนะคะเพื่อน เนี่ยเราก็โรยลงไปด้วยนะคะ1ช้อน ผงชูรสนะคะเพื่อนที่มีอยู่นะคะ3อย่างเองนะคะเพื่อนแล้วก็คลุกเคล้าเข้ากันแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ คลุกเคล้าเข้ากันแบบนี้ นะคะ เนี่ยค่ะ พอได้แบบนี้เสร็จเรียบร้อยนะคะเพื่อนๆนำดินตัวนี้แหละค่ะ นี่ ใส่ลงไปเลยนะคะ นี่ค่ะ เราใส่ข้างๆแบบนี้นะคะเนี่ยค่ะ โรยรอบๆไปเลยนะคะดินที่เราผสมนะคะแล้วก็ตรงกลางนิดนึงนะคะเพราะว่าเวลาเรารดน้ำดินเขาจะวนไปถึงอยู่ดีนะคะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆใส่รอบๆแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะพอได้แบบนี้เสร็จเรียบร้อยนะคะเพื่อน เราก็ทำการรดน้ำ และเมื่อได้น้ำมาแล้วนะคะเพื่อนก็รดลงไปเลยนะคะเนี่ยค่ะ จะเป็นผักบุ้งก็ได้นะคะเพื่อนๆเป็นผักสวนครัวนะคะถ้าเป็นผักบุ้งหรือผักที่เขาต้องการแตกแขนงคะน้าอะไรประมาณนี้นะคะถ้าเพื่อนๆตัดหน่อเสร็จเรียบร้อยนะคะเพื่อนๆลองทำแบบนี้นะคะจะเป็นผักชนิดไหนก็ได้นะคะลองทำแบบนี้ดู นะคะ ผักจะปลอดสารพิษแล้วก็จะออกมาสวย ผักบุ้งก็จะแตกกอมาสวยคะน้าผักกาดขาวที่มีเราตัดหน่อไปหมดแล้วตัด ต้นไปหมดแล้วนะคะลองทำแบบนี้ดูนะคะเขาจะแตกออกมาใหม่สวยมากๆเลยนะคะเนี่ยค่ะพอเรารดน้ำแล้วนะคะ เขาก็จะได้กินตัวแร่ธาตุแล้วก็ ปรับสภาพดินตัวนี้นะคะเขาจะแตกใบใหม่ออกมาสวยมากๆเลยเดี๋ยวไปดูที่กุหลาบแดงทำเอาไว้นะคะ และนี่แหละค่ะเพื่อนๆถ้าเราทำมาไว้แบบนี้นะคะเขาก็จะแตกใบออกมาใหม่แต่เพื่อนๆนำมาวางให้โดนแสงแดดยามเช้านะคะสีเขาก็จะออกมาสวยแล้วก็ชัดขึ้นนะคะ ใบที่เราตัดเขาก็จะค่อยๆเน่าออกไปนะคะแล้วก็ขึ้นใบใหม่มาแทนจะทำให้บอนสีกวักโพธิ์ทองต้นนี้นะคะเขาจะคลุมกระมังแบบนี้แหละค่ะ จะคลุมแล้วก็จะแตกออกไปเต็มกระถางแบบสวยๆกันเลยนะคะอันนี้คือประมาณ7วันเพื่อนๆก็จะได้เห็นว่าความแตกต่าง ตอนที่เราตัดตอเหลือแต่ตอนะคะเขาจะแตกมาใหม่แล้วสวยมากๆค่ะ และนี่แหละค่ะผลลัพธ์นะคะแล้วก็มีอีก เดี๋ยวจะให้ดูกระถางที่ทำเอาไว้นะคะกระถางใหญ่สวยมากๆค่ะ และนี่แหละค่ะเพื่อนๆผลลัพธ์นะคะถ้าเพื่อนๆทำเสร็จเพื่อนๆวางให้โดนแสงแดดอย่าเอาไว้ในร่มนะคะเพราะว่ากวักโพธิ์ทองเนี่ยถ้าต้นสูงเลยเขาจะไม่ค่อยสวยนะคะเราต้องการปลูกให้เขาสีสวยสีสด แล้วก็เต็มกระมังแบบกบแบบนี้นะคะ จะสวยมากๆกวักโพธิ์ทองวิธีการปลูกให้สวยต้องปลูกแบบนี้ค่ะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่มีกวักโพธิ์ทองนะคะรีบนำมาปลูกเลยนะคะเพราะว่าเป็นบอนสีที่มีมงคลมากๆปลูกแล้วกวักเงินกวักทองดีมากๆค่ะกุหลาบแดงเทสมาแล้วนะคะเพื่อน แต่ว่าต้องใช้ความเชื่อแล้วก็วิจารณญาณด้วยนะคะเพราะว่าแล้วแต่ความเชื่อของแต่ละคนค่ะเพราะว่ากุหลาบแดงปลูกเอาไว้มีทั้งกวักโพเงินแล้วก็กวักโพธิ์ทองแต่กุหลาบแดงก็จะไม่ไว้สูงก็จะตัดแบบนี้แล้วก็เลี้ยงไว้แบบนี้นะคะก็จะได้สวยแล้วก็สีสดแบบนี้เหมือนที่เห็นเลยค่ะ นี่แหละค่ะผลลัพธ์นะคะใครที่อยากได้กวักโพธิ์ทองแล้วก็มีสีแบบนี้นะคะให้ลองทำแบบนี้นะคะเพื่อนสวยมากๆแล้วก็เป็นสิริมงคลเวลาเราไปวางนะคะเราไปจัดแล้วก็จะเป็นพุ่มสวยมากๆค่ะ นี่แหละค่ะผลลัพธ์นะคะเพื่อนที่ตัดเอาไว้ทีนี้เขาก็จะแตกออกมาเนี่ยค่ะ ที่เราตัดนะคะ เขาก็จะแตกหน่อขึ้นมาใหม่นะคะเพื่อนเนี่ย แตกขึ้นมาใหม่นะคะ นี่ค่ะแตกขึ้นมาใหม่เต็มหมดเลยนะคะบอกได้เลยว่าเนี่ย เยอะนะคะเวลาเขาแตกขึ้นมาจะทำให้สวย นะคะเต็มกะละมังโดยที่เหมือนพานพุ่มเลยละค่ะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกุหลาบแดงนะคะกดติดตามมาไว้นะคะจะได้ไม่พลาดสิ่งดีๆที่กุหลาบแดงนำมาแบ่งปันปลูกกวักโพธิ์ทองยังไงให้สวยพลาดไม่ได้นะคะขอบคุณมากๆสำหรับการรับชมนะคะ นี่แหละค่ะผลลัพธ์นะคะเพื่อนลองไปทำกันดูนะคะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้กุหลาบแดงขอขอบคุณมากๆนะคะ สวยไหมคะ สีสวยเป็นพุ่มสวยมากเลยค่ะถ้าทุกคนทำแบบนี้นะคะ ใบจะไม่โล้สูงหรือ ถ้าเพื่อนๆอยากได้บอนสีต้นไหนที่ไม่ต้องการให้เขาสูงลองทำแบบนี้ดูนะคะแล้วก็นำมาวางในที่โล่งแจ้งสีก็จะสวยแต่ต้องเลือกว่าบอนชนิดไหนเขาชอบแสงด้วยนะคะ โอเคค่ะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ